ฮู้หรือยังโฮมโปรมันเปิดสาขาใหม่ เนี่ยเปิ้นเปิดสาขาใหม่ตรงข้ามกาดรวมโชคเปิ้นฉลองเปิดใหม่ที่โฮมโปรรวมโชค
ใหญ่ขนาด
ไปไปเข้าไปผ่อตังในกันเลยดีกว่า
แล้วสาขาใหม่เนี่ยเปิ้นมีอย่างพ่อง
นี่เลยเครื่องนี้เลยเปิ้นมีสินค้าทุกอย่างของโฮมโปรในนี่เลยนะ
อี้ถ้าเราอยากได้อย่างเรามาเช็คดูตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะ
แม่นลองเลื่อนดูเลย เลื่อนตรงนี้
อ๋อเลื่อนตรงนี้
และก็เป็นสินค้า rare item
rare item อย่างใดอ่ะ
ก็เป็นสินค้าที่บ่มีขายทั่วไปอ่ะ และเปิ้นก็มี model room
model room คืออย่างอ่ะ
ก็เป็นห้องเป็นโซนที่เปิ้นจัดสินค้าให้เฮาดูไงโอ
อ๋ออย่างนี้อะ
เออ แล้วก็มีกระเบื้องแผ่นคือๆอย่างอี้
คือคือคืออย่างอ่ะ
ก็คือใหญ่มากๆอ่ะ
อ๋อ แสดงว่ามันอันหลวงใช่ไหม
ใช่มันอันหลวงขนาด
เออ โอ
แล้วฮู้ก่อว่ามันเปิดวันไหน
้ ฮู้อ่ะ
ฮู้ได้อย่างไร
เอ้าก็เปิ้ลติดตามเพจโฮมโปรอ่ะเปิ้ลเลยฮู้อ่ะของอย่างอี้มันอยู่ที่ปอด
สมอง
เออ
แล้วเปิดเปิดวันไหน
เปิดวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
และสามวันนี้นะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเปิ้ลมีสินค้าราคาพิเศษด้วยนะซื้อได้ในราคาเก้าร้อยเก้าปัน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ภายในสามวันนี้เท่านั้นเทมบะโปเปิ้ลมีสินค้าซุปเปอร์ช็อกแฮม
ซุปเปอร์ช็อคที่เอาเขียนกระดานนะกะ
มันคนละช็อกกัน
เอาแล้วถ้าเปิดเปิดมาอย่างเงี้ยเปิดต้องมีโปรดีๆเด็ดๆแน่นอนเลยไหมอ่ะ
ขึ้นชื่อว่าโฮมโปรอ่ะเปิ้ลจัดโปรเก่งอยู่แล้ว
รับคูปองส่วนลดรวมสูงสุด สองพันหกร้อย บาท
รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สี่หมื่น บาท
และสิทธิพิเศษแห่งนักขนาดเลยนะครับ สมัครสมาชิกใหม่โฮมการ์ดรับคูปองส่วนลดไปเลยสามสิบบาท
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทครับท่านผู้ชมมาสมัครกันได้เลยครับ เออลืมบอกไปเลยท่านผู้ชมวันที่สิบสามนี่นะวันเดียวเท่านั้นสำหรับใครที่มาโฮมโปรสองร้อยท่านแรกท่านจะได้สิทธิ์รับคูปองตรงเนี้ยแล้วเอาไปแลกซื้อสินค้าราคาสุดพิเศษเลยแล้วเมียผมมีไหนบาเดียวเนี่ย
อยู่นี่
ไปอยู่อย่างนั้น
มารอต่อคิวเนี่ยคนแรกเลยนะเนี่ย
ไปไปไปปิกบ้านปิกบ้าน
เออบะปี้บะปี้กลัวบะตันมันคุ้มจะอยู่เนี่ย
วันพุธค่อยมาใหม่
เออบะเอาคิวแรกเลยเนี่ย
โอ้ยวันพุธค่อยมากระตัว้
โอ้ ยโอ ยอยู่เนี่ย